ครับก็ขอสวัสดี พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องไพศาลนครน้ำซิ่งนะครับ บางคันวันนี้ก็ไปเทงาน เหมาก็ว่าได้ครับ 3,000 เที่ยวครับ เป็นของฝรั่งนะครับ 3,000 เที่ยวคาดว่าจะเทไว้ปลูกบ้านครับ 3,000 เที่ยว คาดว่าจะวิ่งแบบรอบจัดเลยครับ วิ่งแบบมาราธอนเย็นๆครับ ถ้าไม่ถึง6 โมงเย็นก็วิ่งไม่ได้ครับ เพราะงั้นว่าจะไม่หยุดนะครับ มาดูแมคโครฝั่งนี้ขุดบ้างครับ มาดูแมคโครฝั่งนี้ขุดบ้างครับ คุณปุยคันมาแล้วครับ ลุงแกต้องการให้ถ่ายคลิป นี่ก็ถ่ายแล้วครับ ถ่ายแล้วครับ มาดูการทำงานนะครับ การทำงานของแมคโครคันนี้ครับ ไปได้ครับ นี่ก็รถมาใหม่ครับ มาใหม่หรือเปล่าไม่ใช่รถของลุงนั่นนะ ลุงสุวรรณศักดิ์จำได้ ต่อไปถึงคิวคันขาว คันขาวครับ ทีมงานธนัชชา นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆ มาดูการทำงานของแมคโครครับ แมคโครตัก standby รอ เพื่อบ่งบอกสัญญาณให้รถดำถอยเข้าไปจุย แล้วเพี้ย
เออว่ากระทายช่วยจ้ะ
โอ
ลือตล้อดขนมฟัง
ก็น้อยกี่จุยพองหน่อย เอากี่จุยพองหน่อย กี่กระเสยฮ่าฮ่าหน่อยกี่ชอบมือนู่น นี่เอ็งต้องพักเจ้เฮ้ยพักกี่เสยเจ้ ตาแกชอบมากครับคนนี้ครับ <laughs> ตาโนสระปลัดเลย
หน่อย
เอาเหรอ เคยรถเซแต่สระปลัดเนาะ เนมันตรา
หมู่18
หมู่18ปลัดเธอจันดุมนั่นนะ
หน่อย
เมื่อโค้งจะตรองตัวที่จ้ะ บันโค้ง
น้องเอง
นั่น เด้เนี่ย <laughs> គឺចូលទៅបើកគ្រឿងស្លេងស្រុកផ្លាត់ម្ដងហើយករកការวันเกิดผู้ใหญ่ไว้นี่ให้หรือกินเลี้ยงไว้นี่ให้ โอ้លេងតន្ត្រីខ្ញុំតាំងលើហាំនឹង5ทุ่มហាំនឹងវៃមួយអូមានតែផឹកគេងលពីអូ
กองนะ
ផឹកគេងផងរឿមគេងផងអូគីនស
nó lần
ហ៎
vô tin mà tu gặp.
ទីបន្ទុក ต่อไปก็มาถึงคิวของเสียเกิดบ้างครับ เมื่อกี้ลืมสต็อปไปนะครับ ไมโคร standby เราแล้วครับ ไมโคร standby เราแล้วครับ อีกสักครู่ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ชมมาแล้วครับรถหล่อ รถหล่อยังคงสไตล์เหมือนเดิมครับ เพราะว่ามิชลิน2ตัวอยู่ครบแต่ฝั่งนี้ล้มครับ <laughs> ครับ